ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจ จะพามาพบกับเหรียญหล่อหลังพรหมหลวงปู่สอขันติโก รุ่นเทพประทานพรปี 61 นะครับ และเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงปู่สอขันติโก วัดโพสีอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ อายุ 113 ปี ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์6แผ่นดินนะครับ และถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขง และท่านก็ได้เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวไทยและชาวลาวครับ และวันนี้ก็จะพามาชมเหรียญรุ่นประธานพรนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลังพรมและรุ่นนี้จัดสร้างไม่มากนะครับ อนาคตสดใสแน่นอน และที่จะนำมาให้ชมนะครับ ก็จะเป็นชุดกรรมการนะครับจำนวนการจัดสร้าง 999 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็ยังมี 3 เหรียญ 3 เนื้อครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
Okay.
เหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เป็นหน้ากากเงินเต็มใบครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่สอท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ มีลายดอกบัวทั้งสองข้างสวยงามมากๆครับ ขอบเหรียญก็จะหนาประมาณนี้นะครับ และหลังเหรียญนะครับก็จะเป็นพิมพ์พระพรหมสีหน้านะครับ ก็มียันอักขระตอกเลขรันนัมเบอร์ เนื้อนี้อยู่ในชุดกรรมการนะครับจำนวนการจัดสร้าง 999 เหรียญ และเนื้อนวะหน้ากากเงินก็ยังมีโค้ดแบบนี้นะครับ เหรียญที่2นะครับก็จะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีหน้ากากเงินครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับก็จะออกเป็นโทนสีดำนะครับ สวยเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ เนื้อนี้ก็จะอยู่ในชุดกรรมการนะครับจำนวนการสร้าง 999 เหรียญ ด้านหลังก็มีเลขนันนัมเบอร์นะครับ เหมือนเขียนเอานะครับ แล้วก็เขียนโค้ดแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ และเนื้อที่3นะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ เนื้อทองแดงก็จะออกโทนสีไปทางเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่สวยงามอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เนื้อนี้ก็จะอยู่ในชุดกรรมการจำนวนการจัดสร้าง 999 เหรียญ ชมความสวยงามของเหรียญกันหลายๆมุมครับ ด้านหลังก็จะตอกเลขรันนัมเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดแบบนี้นะครับสำหรับเนื้อทองแดงหน้ากากเงินในชุดกรรมการ ชมด้านหน้าด้านหลังของเหรียญไปแล้วก็มาชมหน้ากล่องของรุ่นนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ทางช่องก็เหลือพร้อมกล่องเดิมๆยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สนใจก็ทักมาได้ท้ายคลิปมีเบอร์ ID Line และเบอร์โทรครับ สวัสดีครับ